โอ้โห กระบดหน่อยนะครับ อยู่ใน
ผมว่าบ่แย่นะครับ สำหรับการเริ่มต้นมื้อแรกลองเบิ่ง ก็สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ สิมาลอง ทำการไต่ แมงจีซอนนะครับ สิมานบ่แมลงครับอุปกรณ์ เบื้องต้นก็สิมีหลอดไฟหลอดแมลงนะครับ อันนี้เป็นหลอดแบบเกลียว นะครับแล้วก็หลอดไฟธรรมดา แล้วก็มี ลำโพงนะครับลำโพงฮอนหรือว่าบักโอโรบานเฮา แล้วมีเครื่องขยายเสียง นะครับผมแล้วก็ สายไฟ แล้วก็มีพายางนะครับพายางเอามาปูห้อง ให้ แม่งตก นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็สิเฮ็ด ห่านพายางไว้ตรงนี้นะครับเฮ็ดเสาขึ้น สูงๆไว้ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ เสา ปูพายางไว้แล้วสี่อันนะครับ แล้วก็สิมีเสา ไว้เป็นเสาไฟ นะครับ ยาวเติบหนึ่ง กับผู้หูนะครับว่าสูตรมาตรฐานของเจ้ามันเป็นจังไดนะครับ เดี๋ยว ก็สิเฮ็ดตามความเข้าใจของผมเอง นะครับเดี๋ยว มาก้นขุม ตอนนี้ก็ เฮ็ดโค้งคร่าวๆแล้วนะครับ นั่นก็สิสูงแน่จักหน่อยเนาะ เดี๋ยวก็สิเอาเสือก มามัดแต่ละมุมครับมัดยึดไว้ นะกว้างสูงประมาณ160 เส้นนะครับ กว้าง2 เมตรกว่า เบิ่งโหลดเบิ่งโหลด เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเป็นการ วางพายางครับ ตัดเพื่อไปก่อน เหลือดีกว่าขาด นะครับ ต่อไปก็เป็นการขึง ง่ายๆ ยากๆเดี๋ยวคำแล้วเดี๋ยวสิบ่ทันนะครับ อันนี้ยังบ่ทันแล้วเนาะ มัดก็สิเป็นประมาณนี้ครับมันก็สิเป็นถุง ต้องหล่องลงไปนะครับเพื่อสิให้แมง ลงไปร่วมอยู่หม้องหันแล้วเฮาก็จ่อหู เพื่อให้แมงตกลงไป ในที่ดักของเฮาอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เฮาไปเฮ็ดพาดของไฟก่อนครับเพราะว่าตอนนี้ก็ เริ่มสิค่ำแล้ว
2 hours later.
ครับตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้ว นะครับผม จะมีไฟรอมาแรงข้างบน ครับแล้วก็จะมี ไฟ สว่างข้างล่างนะครับ ตอนนี้แม่งก็เริ่มมาแล้ว ครับหลังจากเปิดได้ประมาณ15นาที อันนี้เป็นเครื่อง ครับ อันนี้ก็เป็น ต้นเฮานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีแมง มาแล้ว นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในโอ่ง ในโอ่งก็จะมีเริ่มมีแมงมาแล้วนะครับ นี่ครับ ชุบ นี่ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเราถามมาเบิ่ง ตอนดึกๆกับตอนเช้าๆอีกเทื่อนึงนะครับ ว่ามันสิได้หลายบ่นะครับ ครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่ม 50แล้วนะครับ เราสิมาเบิ่งผลประกอบการ ของเราครับ อันนี้ก็สิมีประมาณนี้ โอ้ ตาย แดงจ๋อ โอ้ แดงจ๋อออกลายหัว อันนี้ก็สิมีเก็บไว้นะครับ ประมาณนี้ มื้อนี้เฮ็ด แนว ตรงมันบ่ดี เดี๋ยวมื้ออื่นเอาใหม่ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง ผลประกอบการมื้ออื่นเช้าว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็ เช้าแล้วนะครับ ตะเว็นยังบ่ทันขึ้นเลย ไปเบิ่งผลประกอบการ ยามเช้ากันครับ อันนี้เป็น ห้องเก็บไว้เมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ผมดับไปก่อนนะครับ ประมาณเที่ยงคืน เพราะว่าเดี๋ยวมื้อนี้เรามาแก้ ตรงผ้ายางมันใหม่ก่อนนะครับ โอ้ ฮอยส้นมันหลายคักนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตุ้มที่เก็บไว้ มันก็จะมีแมง มันแข็งหน่อยบ่เอิ้น มา โอ้โห เอาเบิ่งในโอ่ง ในโอ่งนี่ก็ บ่น้อย ปานใด นะครับ กึ่งโอ่งมา โอ้ หนัก มือเดียวบ่ได้เว้ย เฮ้ยทำไมนายไม่ลงไป ครับเฮาเบิ่งผลประกอบการมื้อแรก ผมว่าบ่แย่นะครับ สำหรับการเริ่มต้นมื้อแรกลองเบิ่ง ก็โอเค ประมาณครึ่งโล ไปหาโลหนึ่ง บ่แย่บ่แย่ นะครับ เดี๋ยว ไปขุดเบิ่ง อยู่หั่นอีก ครับ สิพามาเบิ่งขุดเบิ่ง หม่องจั่งซี้นะครับ เนี่ยมันก็จะมีโต ซ่อนอยู่ใต้ขี้ดิน แบบหลาย ผมบอกเลย เห็นไหมวะ แล้วก็เจ็บบ่ <laughs> นี่มีบ่ ลงไปไกลแล้วมั้ง เมื่อคืนผมก็ขวดด้วยน้ำมูนี่แหละ โอ้โห กระบดหน่อยนะครับ อันนี้ขวด แถวนั้นมานี่ซื่อๆ หลาย แสดงว่ามันยังต้องมีหลายกว่านี้ โอเคครับ สิได้ประมาณนี้แหละ เนาะ ก็ถือว่าแจ่มอยู่ ใส่ได้ครับ ตอนนี้ก็ตะเว็นขึ้นแล้ว ก็สิประมาณนี้นะครับ EP นี้